ขออนุญาต ถามเรียนถามท่านว่าเกี่ยวกับประวัติวัดสังข์กระจายค่ะ
พระรามวัด Sungkrajai วรวิหารเนี่ยครับเดิมทีเป็นพระรามราช นะ น่าจะสันนิษฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วได้มีการบูรณะในช่วงของสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะฮะรัชกาลที่
ค่ะ ค่ะ
1นางสนมของท่านองค์หนึ่ง มีข้าบริวารอยู่ในพื้นที่ของพระรามวัด Sungkrajai
ค่ะ
ก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด Sungkrajai ใหม่
ค่ะ
มีการสร้างพระอุโบสถ หลังใหม่ขึ้น และหมู่กุฏิคณะสงฆ์ก็ได้จัดหมวดหมู่ใหม่ พระรามวัด Sungkrajai ก็ได้รับการสถาปนาเป็นพระรามหลวงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระรามหลวงชั้นตรี
ค่ะ
นะครับเป็นในชนิด วรวิหาร
ค่ะ
สมัยโบราณนั้นเนี่ยพระรามหลวงวัด Sungkrajai ได้รับการ สถาปนาเป็นพระรามชั้นตรีแล้วเนี่ย ได้มี กฐินพระราชทาน
ค่ะ
นะฮะจาก สำนักพระราชวังมาตลอด ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1บริเวณที่วัด วิหารอยู่เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า บริเวณหลังวัด
หลังวัด
จริงๆหน้าวัดเนี่ยวัด Sungkrajai ติดคลองบางกอกใหญ่อยู่ด้านนู้นนะฮะ
ค่ะ
คลองบางกอกใหญ่ เวลาเดินทางมาวัด Sungkrajai สมัยโบราณเนี่ยจะใช้วิธีการเดินมาทางเรือ
อืม
รถเนี่ยเพิ่งจะมีเข้ามาในช่วงปีพ.ศ. 2500 2490 กว่าๆถึงมา 2500วัดเนี่ยเป็นพระรามเล็กๆนะครับเนื้อที่อยู่ประมาณ20
อ๋อ ค่ะ
กว่าไร่
ค่ะ
ที่เป็นพระรามในเขตของ พุทธาวาสนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นที่เช่าซึ่งบางส่วนซึ่งวัดก็ได้เก็บผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับมาดูแลในพระ ราม ในวัด Sungkrajai จนถึงปัจจุบันเนี่ยมี เจ้าวาดมาถึงปัจจุบันนี้เป็นองค์ที่10ในวันที่ 20 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับทางวัดได้จัด แสดงมุทิตาจิต ทำนุบำรุงพระราม กับทาง อดีตท่านเจ้าวาดองค์ที่8ที่9และก็ผู้มีอุปการะคุณ
ค่ะ
ที่เป็นโยมอุปถากวัดมาตลอด ทำบุญ นะครับ พระ Sungkrajai ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วงระยะหลังก็จาก ท่านหลวงฤทธิ์ณรงค์รอง
ค่ะ
นะครับ เป็นนายอากรหัวบี้ สมัยก่อนเรียกว่าเป็นลักษณะของสรรพากรปัจจุบันนะครับเก็บอากรส่งพระคลัง
ค่ะ
บริเวณที่ท่านอยู่เนี่ยอยู่ติดกับพระรามวัด Sungkrajai
ค่ะ
ที่ดินนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้ช่วยเหลืออุปการะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโยมอุปถากของวัด Sungkrajai มาตลอด
ค่ะ
ก็จน ทางวัดเนี่ย ได้รับการดูแลจากสำนักพระราชวังมาเป็นเวลาติดต่อกันมากว่า
ค่ะ
50-60 ปีตลอด
ค่ะ
จน วัด Sungkrajai เนี่ยขึ้นชื่อลือชาหรือเรียกว่าเป็นพระอารามที่ ได้รับการสนใจจากบุคคลภายนอกโดยทั่วไปว่า เป็นวัดที่มีพระเป็นนักเทศน์
อ๋อ
เทศมหาชาติ
ค่ะ
ทำนองหลวงเทศมหาชาติ กันชูชกซึ่ง
อ๋อค่ะ
หนึ่งในเจ้าอดีตพระเจ้าวาดเราเป็นคนเขียน หรือประพันธ์
อ๋อ ค่ะ
บทประพันธ์ของกันชูชก
อ๋อ
ที่วัด Sungkrajai ซึ่งมีความ
ค่ะ
ล้ำลึกนะครับ
ค่ะ
ใครๆก็ พระหลายรูปที่เป็นนักเทศน์ก็เอา บทประพันธ์ซึ่งการชูชกซึ่งของวัด Sungkrajai ก็ได้
ค่ะ
เอาไปเทศโดยทั่วไปทั้งต่อหน้าพระที่นั่ง
อื
พระเทพท่านจะเป็นเจ้าภาพกันอยู่ตลอดเวลา
ม ค่ะ
ในทุกๆปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระวัด Sungkrajai เนี่ยจะมีพระกัจจายนะ เป็นพระประจำวัดโดยปกตินะครับที่
องค์ใหญ่ข้างหลังใช่ไหมคะ
เนี่ยแหละครับองค์ข้างหน้าเนี่ยแหละครับ
องค์ข้างหน้านี้นะคะ
องค์ข้างหน้า พระกัจจายนะเนี่ยเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่พระพุทธเจ้า
อ๋อค่ะ
นะครับ เป็นพระ ประจำวัดเรียกว่าเป็นพระประจำวัด
ค่ะ
จำวัด
ประวัติของพระ Sungkrajai นี่ท่านพอจะทราบไหมคะ
เดิมทีเนี่ยนะครับตาม คำบอกเล่าโดยทั่วไป ว่ามีการขุดพบพระกัจจายนะ ตอนที่บูรณะพระอุโบสถครั้งใหญ่ ในช่วงของปี ที่ วัด Sungkrajai บูรณะคือสมัยรัชกาลที่ 1
อ๋อค่ะ
ได้ขุดพบพระกัจจายนะองค์หนึ่ง ที่ใต้พระอุโบสถเก่า
ที่วัด
ครับ
ค่ะ
ก็เลย เอาพระกัจจายนะองค์นั้นขึ้นมา และสมัยก่อนเนี่ย ก็ต้องตอบว่าไม่ทราบจริงๆว่าวัด Sungkrajai ชื่อจริงชื่ออะไร
อ๋อ
พอมีพระ กัจจายนะที่ขุดพบใต้พระอุโบสถขึ้นมานั้นเนี่ย ก็มีการสันนิษฐานกันได้หลายทางว่า ต่อมาที่ใช้ชื่อพระ Sungkrajai ก็เพราะ ได้ขุดพบพระกัจจายนะขึ้น
อ๋อค่ะ
บางคนก็ บาง จดหมายเหตุบางส่วน ก็ ไประบุว่ามีนายนางสังนายนางจ่ายนายสังนางจ่าย เป็นคนบูรณะวัด Sungkrajai
อืม
ก็เลยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ กับผู้อุปถัมภ์วัดก็เลยให้ใช้ชื่อว่า Sungkrajai
อ๋อ
ตอนนี้ บทเนื้อแท้เนี่ยอาตมาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพระกัจจายนะมากกว่า
ค่ะ
เมื่อขุดพบพระกัจจายนะแล้วก็เลยได้ใช้ชื่อพระ Sungkrajai เป็นชื่อประจำวัด
ค่ะ อย่างนี้เวลาเราจะเรียกเนี่ยเราจะเรียกว่าพระ Sungkrajai หรือว่าเราควรจะเรียกว่าพระกัจจายนะคะ
โดยปกติเนี่ยเราเรียกว่าพระกัจจายนะ
อ๋อ
นะพระกัจจายนะไม่ใช่พระสังกัจจาย
ใช่ อ๋อ
ครับไม่ใช่พระสังกัจจาย พระกัจจายนะ
แสดงว่าสังกัจจายนี่คือชื่อวัด
ครับพระสังกัจจายเนี่ยเป็นชื่อวัด
อื คนก็เรียก
จับติดปากคนก็ติดปากกันว่าพระ
ติดปาก
Sungkrajai พระ Sungkrajai
อ๋อ
เพราะพระ Sungkrajai มีรูปลักษณะเท่าที่เห็นในปัจจุบันอยู่สองลักษณะด้วยกัน
ค่ะ
เป็นพุทธทางมหายานคือพุทธทางจีน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นพระ Sungkrajai ที่เป็นรูปทรงของจีนก็จะมีเม็ดพระศกที่เราเห็นเป็นเส้นผมนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็องค์ท่านเนี่ยส่วนมากจะเป็นลักษณะเอามือแตะพุง
แต่
เรียกว่าจับพุงนะครับ
น้องไว้ ค่ะ
ส่วนพระกัจจายนะของที่พระ Sungkrajai ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระ Sungkrajai เลย
ค่ะ
จะไม่มีเม็ดพระศก เป็นศีรษะล้านเสมอ
อ๋อ อ๋อ
ตลอด ครับ และ ลักษณะที่ทรง ประทับนั่งเนี่ย